สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนทำระบบตู้โอนเงินนะครับ โดยใช้ผู้เล่นสอง สองผู้เล่นให้มายืนในในช่องที่กำหนด แล้วจะมีปุ่มโผล่ขึ้นมา แล้วก็ให้กดโอนนะครับ โดยใช้วงจรและก็คอมมานด์ไม่เยอะครับ ทีนี้มาดูวิธีทำนะครับ วิธีทำให้เราสร้างสร้างพื้นแบบนี้ก่อนครับ เพื่อต่อวงจร วาง redstone lamp เว้นไว้หนึ่งบล็อก แล้วก็วางใต้บล็อกขึ้นมาหนึ่งบล็อกนะครับ แล้วต่อมาก็วาง command แบบนี้ในตำแหน่งนี้นะครับ วาง command เพื่อตรวจคนสองคน ต่อมาก็วาง redstone comparator ตรงนี้ ทั้งสองสองด้านเหมือนกันนะครับ จากนั้นให้วางบล็อกหนึ่งบล็อก ฝั่งนี้ก็วางบล็อก แล้วก็เอา redstone torch มานะครับ เอามาติดด้านข้างแบบนี้ ฝั่งนี้ก็ติด จากนั้นให้วางบล็อก วางบล็อกให้อยู่ด้านบนของบล็อก ที่เราวาง redstone torch นะครับ แบบนี้ ให้ redstone torch อยู่อยู่ข้างใต้บล็อกลนไฟไว้ จากนั้นก็วางบล็อกปิดสองช่องนี้ แล้วก็เอา redstone torch ติดตรงนี้ครับสองด้าน จากนั้นก็ redstone repeater วางแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ครับ ทีนี้เอา redstone ที่เป็นเส้นนะครับ วางตรงนี้ จากนั้นตรงนี้นะครับให้วาง redstone comparator ตรงนี้ แล้วก็ต่อมาอีกบล็อกหนึ่ง แล้วก็ใส่ redstone torch แล้วก็ใส่ sticky piston ตรงนี้ครับ พอใส่แล้วเราก็วางวางบล็อกแบบนี้สามอัน แล้วต่อ command ขึ้นมา ตรงนี้ใส่ redstone แบบนี้ครับ ทีนี้ใน command สอง command ให้เขียนคำสั่ง testfor at p r เท่ากับสอง แล้วก็ปรับเป็น repeat alway active นะครับ อีก command ก็เขียนเหมือนกันครับ testfor at p วงเล็บ r เท่ากับสอง ปรับเป็น repeat alway active อันนี้ก็คือตรวจคนนะครับ ว่ามีคนยืนตรงนี้หรือไม่ ตรวจคนสองคน ขั้นตอนต่อมา ให้เราสร้างห้องนะครับ แบบนี้ วางออกมาสาม สามแถว แล้วก็ ตรงนี้ต้องวางปิด แล้วก็ให้เราใส่ C Lantern นะครับ บล็อกไฟ เอา เอาไว้เป็นเพื่อดูว่าตรงไหนคือตำแหน่งยืน ยืนตรงนี้ครับ แล้วก็เอากระจก มากั้นไว้ ของฝั่งคนโอนเงิน แล้วก็ฝั่งคนรับเงิน จากนั้นก็อันนี้ก็ต่อมาอีกแถวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดวางคอมมานด์ อันนี้เว้นมาสอง สองแถว อันนี้ออกมาหนึ่ง สอง สาม สามแถวนะครับ มันก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้ให้เราวางคอมมานด์เป็นคอมมานด์โอนเงินนะครับ ประมาณหกคอมมานด์ครับ วางสามแถวนะครับ อันนี้คือแถว แถวแรกคือโอนหนึ่งร้อย แล้วแถวต่อมาแถวด้านบนคือ ห้าร้อย แล้วก็ด้านบน หนึ่งพัน วางแบบนี้ครับ ต่อมาให้เราทำ ทางเข้า สร้างตามได้เลยนะครับ ในลักษณะนี้ ตรงนี้คือทางเข้า แบบนี้ แล้วก็ อันนี้ปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วแต่ใครจะตกแต่งยังไง ทีนี้ต่อมาเรามา ดูคอม มานะครับ ตรงนี้ ให้เราหาพิกัด ในการ fill ใส่ปุ่มปุ่มด้านนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้ ตำแหน่งปุ่มตรงนี้สามปุ่มเพื่อให้มัน ตรงกับ command นี้ครับ command ให้เรากด command แถวนี้ได้แถวนี้แถวนี้ นี่ปุ่มที่หนึ่งปุ่มที่สองปุ่มที่สามแบบนี้ วิธีใส่ปุ่มนะครับ ให้เรามายืนตรงมุมเลย ยืนตรงหน้าหน้าแถวที่จะใส่ปุ่ม และให้เราจำพิกัดครับ ห้าสิบแปด ห้า สองร้อยยี่สิบสอง แล้วก็เขียนไป fill ห้าสิบแปด ห้า สองร้อยยี่สิบสอง อันนี้คือพิกัดแรก พิกัดแรกคือตรงนี้นะครับ ปุ่มจากตรงนี้ถึงตรงนี้ ตรงนี้ เราก็เอาพิกัด พิกัดล่างสุดตรงนี้ถึงตรงนี้ สองพิกัดนะครับ คือพื้นตรงนี้กับพื้นตรงนี้ ก็เราก็ต่อแถวที่สองนะครับ แล้วมายืนเพื่อเอาพิกัดอันที่สาม ห้าสิบแปด เจ็ด สองร้อยยี่สิบสอง ก็คือบวกเลขตรงกลางนะครับ จากเลขห้าบวกอีกสอง พิกัดเหมือนเดิมเลย แค่บวกไปสอง ในพิกัด y ชื่อบล็อกนะครับ ให้เราเขียนว่า stone button แล้วให้เราลอง fill ดูนะครับ ปุ่มมันก็ไม่ติด เพราะว่า เราใส่ต้องใส่เลขตามหลังด้วยนะครับ ถ้ามันไม่ได้ ถ้ามันร่วง ให้เราใส่เลขหนึ่งไป เลขหนึ่งมันมันผิดนะครับ มันก็ยังลงพื้น ถ้าไม่ได้เราก็มาหาใหม่ครับ แล้วก็ใส่เลขสองต่อไป ใส่เลขสอง มันก็ยังร่วงนะครับ เพราะว่ามันผิดด้าน ทีนี้แก้เป็นสาม สามก็ยังผิดด้านนะครับ ปุ่มมาอยู่ฝั่งนี้ เราก็แก้ไปเป็น สี่ สี่ ทีนี้มันติดแล้วนะครับ ได้สี่ เราได้พิกัดแล้ว ให้เราจำคอมมานด์นี้ไว้นะครับ ในกรณีที่มีคน เดินเข้ามาใน จุดที่จะโอนเงินนะครับ เข้ามาทั้งสองคน ไอตัวนี้มันก็จะดีดขึ้นมา เพื่อให้คอมมานด์นี้ปิดประตูฝั่งคน รับเงิน ปิดประตูฝั่งคนโอน แล้วก็ fill ใส่ปุ่ม ใส่ปุ่มแบบนี้ครับ เราก็เอา command ปุ่มเมื่อกี้ คอมมานปุ่มเอามาใส่ในนี้ก่อนนะครับ ใส่ในอันตรงกลางด้านบน ถ้ามีคนเข้ามาก็ให้ใส่ปุ่ม เป็นแบบนี้ แล้วถ้ามีคนออกไปแล้วก็เอาคอมมานด้านล่างนะครับ ของแถวเนี้ย ใส่เหมือนเดิมเลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อบล็อก Stone Button เป็น Air นะครับ เปลี่ยนเป็น Air ปุ่มก็จะหายไป เพราะฉะนั้นอันสามอันด้านบนนะครับ เป็น เป็นการ fill fill ปิดกระจก แล้วก็ fill ใส่ปุ่ม ทีนี้เรามาหาพิกัดนะครับ พิกัด fill ตรงนี้ ถึงตรงนี้ แล้วก็มายืน fill ห้าสิบสาม ห้า สองร้อยยี่สิบ fill ห้าสิบสาม ห้า สองร้อยยี่สิบ แล้วก็ตอบต่อมานะครับ คือพิกัดตรงนี้ แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นมา แล้วมายืน ห้าสิบสาม หก สองร้อยยี่สิบ จะเห็นได้ว่ามันเพิ่มแค่พิกัด y ขึ้นมานะครับ หนึ่งพิกัด ก็คือหนึ่งบล็อก ก็บวกหนึ่งไป ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ ห้าสิบสาม หก สองร้อยยี่สิบ กราฟแบบนี้ครับ และทีนี้เราก็คัดลอกเลย เอามาใส่ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Air เปลี่ยน glass เป็น Air ถ้าไม่มีคนอยู่ในจุดโอนเงินนะครับ ประตูก็จะโดนลบ ทีนี้มาหาของฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็คือ ห้าสิบเจ็ด ห้า สองร้อยยี่สิบ ห้าสิบเจ็ด ห้า สองร้อยยี่สิบ แล้วก็พิกัดด้านบนก็เพิ่มแค่เลขห้าเป็นเลขหกนะครับ ห้าสิบเจ็ด หก สองร้อยยี่สิบ กราฟแล้วเราก็คัดลอกไว้เลย แล้วก็เอามาใส่ด้านล่าง แล้วก็เปลี่ยนเป็น Air อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เป็นการตรวจคนด้วยคอมมานด์ตรวจคนว่ามีคนอยู่หรือเปล่า ทีนี้เรามาทดสอบกันนะครับว่าวงจรที่ต่อไปกับคอมมานด์อันนี้จะใช้ได้หรือเปล่า สมมุติว่าฝั่งนี้มีคนอยู่นะครับ ในฝั่งคนรับเงินสมมติมีคนเข้าไปแล้วหนึ่งคน แล้วเราเป็นผู้โอน พอเราเข้ามาปุ๊บ ประตูก็จะถูกปิดนะครับ แล้วปุ่มก็จะขึ้นมาเพื่อให้กดโอน ฝั่งนู้นก็ปิดนะครับ ประตูปิดแล้ว ทีนี้ถ้ามีคนออกไปสักคนหนึ่งออกจากจุด ปุ่มก็จะหายไป แล้วก็ ถึงแม้ว่าฝั่งนี้จะยังมีคนประตูก็จะถูกเปิดนะครับ ต้องมีคนยืนพร้อมกันเท่านั้นถึงจะโอนได้ ทีนี้พอเราได้ ระบบวงจรเสร็จแล้วนะครับ ปิดเปิดประตูได้แล้ว ต่อมาเราจะมาทำ command โอนเงินนะครับ command โอนเงินมาใน command แรก command แรกจะเป็นการ test เงินนะครับของผู้เล่นที่เป็นผู้โอนตรงนี้ มาที่ command แรกนะครับ ให้เขียนว่าส่ง title title at p ที่ score score ชื่อสกอร์เงินนะครับ ที่มีน้อยกว่า หนึ่งร้อย เพราะแถวแรกเราจะโอน หนึ่งร้อย ก็ที่มีมีเงิน เก้าสิบเก้า ลงไป ให้ส่ง title ส่ง title ว่าเงินไม่พอ ต่อมาที่สอง เป็นการตรวจเงินนะครับ scoreboard player test at p แล้วก็ชื่อสกอร์เงินว่ามีเงิน หนึ่งร้อย หรือเปล่า ปรับเป็น chain always active ต่อมาถ้า command ที่สองผ่านก็ command ที่สามครับ เป็น command โอนเงิน scoreboard players remove at p แล้วก็ใส่วงเล็บนะครับ ต้องเอาพิกัด พิกัดตรงนี้ พิกัดคนโอนนะครับ สมมติว่ายืนตรงนี้ x เท่ากับ ห้า เจ็ด y เท่ากับ ห้า z เท่ากับ สองร้อยยี่สิบสอง เราก็เขียนไป x เท่ากับ ห้า เจ็ด y เท่ากับ ห้า z เท่ากับ สองร้อยยี่สิบสอง ก็ใส่ r ด้วยนะครับ r เท่ากับ หนึ่ง วงเล็บปิด ชื่อสกอร์เงินจำนวน หนึ่งร้อย ปรับเป็น chain conditional always active ต่อมา command ที่สี่นะครับ เป็นการเพิ่มเงิน scoreboard players add at p ทีนี้เป็นตำแหน่งของผู้รับเงินนะครับ พิกัดตรงนี้ ในตรงนี้ ห้าสิบสาม ห้า สองร้อยยี่สิบสอง เราก็เขียนไป x เท่ากับ ห้าสิบสาม y เท่ากับ ห้า z เท่ากับ สองร้อยยี่สิบสอง วงเล็บปิด ชื่อสกอร์เงินจำนวน หนึ่งร้อย อันนี้ปรับเป็น Chain conditional alway active ต่อมา คอมมานด์นี้เป็นคอมมานด์ title นะครับ ให้เราเขียนว่า title at p x เท่ากับ อันนี้พิกัดของคนโอนเงินนะครับ ผู้โอนเงินคือพิกัดตรงนี้ ห้าสิบเจ็ด ห้า สองร้อยยี่สิบสอง ห้าสิบเจ็ด y เท่ากับ ห้า z เท่ากับ สองร้อยยี่สิบสอง title ให้บอกว่าเงินลดนะครับ ลบ หนึ่งร้อย ปรับเป็น Chain conditional alway active แล้วก็ต่ออีกคอมมานด์นะครับ title ให้ผู้รับเงิน title at p วงเล็บ x เท่ากับ ของฝั่งผู้รับเงิน ห้าสิบสาม ห้า สองร้อยยี่สิบสอง x เท่ากับ ห้าสิบสาม y เท่ากับ ห้า z เท่ากับ สองร้อยยี่สิบสอง title บวก หนึ่งร้อย นะครับ ก็คือได้รับเงิน หนึ่งร้อย แบบนี้ แล้วก็ปรับเป็น Chain conditional alway active ทั้งหมดก็ หก คอมมานด์ ทีนี้ในแถวต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ให้เราคัดลอกไปเลย ในคอมมานด์แรก คอมมานด์ที่บอกว่าเงินไม่พอ แต่อันนี้ test อันต่อมา test เป็น ห้าร้อย นะครับ ถ้ามีเงินน้อยกว่า สิบเก้า สิบเก้า ให้เราเปลี่ยนเป็น ถ้ามีเงินน้อยกว่า ห้าร้อย ให้บอกว่าเงินไม่พอ ต่อมาก็ scoreboard player test at p เปลี่ยนจาก หนึ่งร้อย เป็น test ห้าร้อย นะครับ อันที่สองปรับเป็น Chain alway active ต่อมาอันที่สาม ให้ remove เงินจำนวน ห้าร้อย แก้จาก หนึ่งร้อย เป็น ห้าร้อย ปรับเป็น Chain conditional alway active คอมมานด์ที่สาม conditional นะครับ ต่อมาเป็นการเพิ่มเงินให้กับผู้เล่นในพิกัดห้องผู้รับเงินนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น ห้าร้อย ปรับเป็น Chain conditional always active แล้วก็ command title ให้ผู้โอนเงิน เพื่อบอกว่าเงินเราลดไป ห้าร้อย อันนี้ครับ ลบ ห้าร้อย อันนี้ก็ปรับเป็น Chain conditional always active ต่อมาสุดท้ายข้อความ title เพื่อบอกกับผู้รับเงินว่าได้รับเงินแล้ว หนึ่งร้อย ได้รับเงิน ห้าร้อย นะครับ ปรับเป็น Chain conditional always active และต่อไปครับในแถว หนึ่งพัน ก็ทำเหมือนกันเลยครับ ให้ส่ง title title บอกว่าเงินไม่พอ แต่เปลี่ยนจาก ห้าร้อย เป็น หนึ่งพัน ต่อมาอันที่สอง command test เงิน อันที่สามนะครับ แก้เป็น หนึ่งพัน อันที่สามลบเงิน ปรับเป็น Chain conditional always active อันที่สี่ก็เหมือนเดิมครับ จาก ห้าร้อย เป็น หนึ่งพัน ปรับเป็น Chain conditional always active ต่อมาเป็น title ปรับเป็น Chain conditional always active และ command สุดท้ายเหมือนเดิมครับ title บวกเงินให้ผู้รับ ปรับ Chain conditional always active เสร็จเรียบร้อยครับ ระบบโอนเงิน แค่นี้เราก็จะได้ตู้โอนเงินที่สามารถใช้งานได้แล้วครับ ทีนี้เราก็ใส่ป้ายไว้ด้วยนะครับ ป้ายเพื่อบอกจำนวนเงินที่เราจะโอน ข้างปุ่มกด ทีนี้มาใส่ป้ายด้านข้าง ข้างล่างสุดคือ หนึ่งร้อย นี่คือโอน หนึ่งร้อย ส่วนป้ายที่สอง ป้ายที่สอง ห้าร้อย แล้วก็ป้ายด้านบน อันบนสุดคือ หนึ่งพัน อันนี้แล้วแต่ คอมมานด์ว่าเราจะกำหนดเงินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรากำหนดเลย กำหนดได้ในคอมมานด์ ทีนี้พอเราเข้ามาปุ่มก็จะขึ้นมาแล้วก็จะโอนได้ ทีนี้มาทดสอบระบบกันดูนะครับ นี่คือผู้ร่วมทดสอบนะครับ แก้คอมมานด์กลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับ ระบบที่ใช้จริง แบบนี้ อันนี้เราเข้ามา ปุ่มก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ให้ผู้ร่วมทดสอบเข้าไปก่อนนะครับ พอเข้าไปแล้ว ไฟก็จะติด แต่ประตูยังไม่ปิดนะครับ ทีนี้เราก็เข้ามา ประตูก็จะปิด ก็พร้อมใช้งาน ทีนี้ดูเงินนะครับ ตอนนี้เงินของเรา สองพันเก้าร้อย และผู้รับเงินมี ห้าร้อย ให้เราลอง หนึ่งร้อย เงินก็ลบไป หนึ่งร้อย นะครับ ส่วนอีกคนได้ หกร้อย ทีนี้ถ้าเราโอน ห้าร้อย นะครับ เขาก็จะได้ หนึ่งพัน เราก็เหลือ สองพัน ถ้าเราโอน หนึ่งพัน เขาก็จะได้เงิน สองพันหนึ่งร้อย และเรามี หนึ่งพันสามร้อย ก็ใช้ได้นะครับ เมื่อเราออกจากจุดนี้ ประตูก็จะเปิด หรือว่าเรายืนอยู่แล้วอีกฝั่งออกจากจุด ประตูก็จะเปิดนะครับ หรือว่าให้เราเป็นผู้รับเงินนะครับ แล้วให้อีกคน ผู้ร่วมทดสอบเป็นผู้โอนเงินให้เรา พอเดินเข้าไปปุ่มก็จะขึ้นนะครับ แล้วทีนี้ให้โอนมา หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย เราก็จะเงินบวก หนึ่งร้อย ตอนนี้เรามี หนึ่งพันสี่ร้อย ถ้า ห้าร้อย เราก็มีเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วนะครับ สรุปแล้วก็ใช้ได้นะครับ ระบบโอนเงิน ตู้โอนเงิน สามารถทำตามได้ ทีละขั้นตอนใช้ได้แน่นอนครับ โดยให้เราต่อวงจรแบบนี้ ต่อวงจร วงจรนี่ก็ต่อตามทีละขั้นเลยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจ redstone torch เนี่ย ความสามารถก็เหมือนกับ redstone ที่เป็นบล็อกเลยนะครับ ให้ให้พลังงาน แต่ว่า redstone torch อะมันสามารถดับได้ เราต่อวงจรว่าให้สองคนมายืน ยืนเพื่อทำให้ไฟตรงนี้ติดนะครับ เพราะว่ามันสลับ อันนี้ส่งไฟมาทำให้ไอ้ไฟด้านล่างเนี่ยทำให้ไฟตัวนี้จากที่ติดมาเป็นดับ ถ้าดับมาเจอดับมันก็จะติด อันนี้ดับไป และนี่ก็จะดับ ถ้ามีคนมามันก็จะติด มันก็สลับไปเรื่อยๆครับ อันนี้ถ้าไม่เข้าใจก็ทำตามทีละขั้นนะครับ อันนี้คือทั้งหมดของระบบ ระบบโอนเงิน ตู้โอนเงิน ถ้าใครทำไม่ได้หรือติดตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรือว่าอยากจะให้สอนทำระบบอะไร อธิบายเรื่องอะไรก็สามารถบอกได้นะครับ แล้วจะทำให้อธิบายอย่างละเอียด ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ